อะรนเลบมาบีี้อะไรเงี้ยครับไอเดบิี้เก็บไว้ไอ้นี่มันเหลวะเอ็กเอ็ลเอ็กเอ็อัดไป้นะครับนะครับแต่ถ้ากระเป๋าพี่งปู้อ้ประจํได้ทีอมันพับาทของร้อยนะครับไปดูเองนะครับมีกระเป๋าโลกกระเป๋าล่าไอ้นี่เจ็บไว้ไอไอ้้ไไอ้อไอ้

เสื ida, an, ult, ้อมานแต่หุ่นผมไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่ไม่หมดรล่าสองร้อยเลยมีอะไรเหลือ้าวนี่รีเพย์ไม่เค่เพย์รีเพย์ร้อยเดียวร้อยเดียวแรีเพย์นะเลยนี่รีเพย์นะคูุดมาสามพันกรบทเอาเพนี่รีเพย์กินกู่ชุดมาสามพันใครไม่เอารีเพย์ อเปลี่ยนบอร์เปลี่ยนใจหรือเปล่าผมไม่พี่นวยเลือกก่อนนะเดี๋ยวผมติผมแน่นอนแล้วพี่นวยแต่ยองของเราเนี่ยตั้งปกลำบากเลยนะเพราะมันจะปิดถึอยู่ผมจะม้บอร์ไม่มีขอไม่มีนะตั้งปกไม่มหนึ่งร้อยกันแสกระดูดเลย

ไปลนะติดเบอร์ใช่ไหมติดเบอร์เบอร์ละร้อยนะครับก็เป็นรอบๆไปไปดูเลยในร,รอบที่เจ็ดถึงสิบเรียกไปหมดแล้วนะครับมีคนเหมาหมดละนะครับทีนี้คนที่ได้รอ,รอรบ,ร,บนะรอบสามมั้งนะครับรอบสิบนะอนุญาตรอบตึงนะครับปั้นผมปั้นผมตา้สิบลักนตึงไม่ยิ้มดีกว่าจะไมร้องไห้ฮะเล่นไพ่อะไรเล่นไพ่สองแปดสี่สิบล้าน ได้โอกาสลูกงานลครับก็้่มเดียวลยนกับผู้จัรมีมล้วกประันชมรไปแล้วนะครับานก็ดได้เรียล้วก็สี่กับูๆัมนกันทั้งปีสมแล้ว่่านมโอ้ร้านอเลพี่บอกว่าเล่นไลก้ Bye,